สวัสดีค่ะ กลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม ชวนกันคุยเรื่องรอยยิ้มและการที่เราอารมณ์ดีกันดีกว่าค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีรอยยิ้มวันนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทุกข์คนอื่นเขาอาจจะทุกข์มากกว่าคุณ ถ้าคุณคิดว่าทุกข์คุณอาจจะคิดมากเกินไปค่ะ มาชวนกันดูภาพสวยๆ ปรับความทุกข์และมีรอยยิ้ม ปรับความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณเอง ฟังเพลงดีๆ อะไรกันแล้วแต่ แต่สิ่งดีๆ ตัวเองก็จะมีความรู้สึกดีขึ้น มองหาใครสักคนเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ มองหาเพื่อนที่อารมณ์ดี มีความคิดเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์ คิดแต่สิ่งดีๆ บุคลิกของคนที่มีความสุขส่วนใหญ่นะคะ มักจะมองโลกในแง่ดี มีนิสัยชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน มองหาใครสักคนเป็นเพื่อน พูดคุยเล่าเรื่องดีๆ ให้คนอื่นฟัง แล้วก็ฟังแต่เรื่องดีๆของคนอื่น การมองหาเพื่อนดีๆสักคน ถ้าเรามีใครที่ใกล้ๆตัว คิดดีพูดดีทำดี จะทำให้คุณอารมณ์ดีและมีความสุขตามไปด้วย ความสุขนั้นมันส่งถึงกันและกัน การสร้างความสุข ความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก็เป็นส่วนที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น ถ้าเรามีเงินไปเที่ยวอย่างเราไปเที่ยวเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ใช้เงินมากมาย เราใช้วิธีคำนวณดีและไปเที่ยวในที่ที่เราชอบแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไป ออกไปท่องเที่ยว จงภูมิใจในสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราใช้ สิ่งที่เราเป็น หลายๆคนที่เห็นมาอาจจะสร้างความทุกข์ด้วยตัวคุณเอง การสร้างความทุกข์ด้วยตัวคุณเอง ความสุขสร้างด้วยตัวคุณเองได้ ถ้าอยากมีความสุข ลองออกไปหาอะไรใหม่ๆ ทำไปเที่ยว ไปหาอะไรอร่อยๆทาน มันจะช่วยทำให้คุณดีขึ้น ถ้าคนมีความคิดที่ไม่มีความสุขในความคิดตัวเองตลอดเวลา อยู่ที่ไหนมันก็ไม่สุขหรอกค่ะ ต่อให้ไปเที่ยวก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าลองไปเที่ยวสักครั้งสองครั้ง มันอาจจะช่วยกล่อมเกลา เห็นวิวดีๆ เห็นแสงสวยๆ เห็นดอกไม้สวยๆ เห็นพระอาทิตย์ ขึ้นยามเช้า ใช้ธรรมชาติบำบัด อาจช่วยทำให้คุณดีขึ้น คนรอบข้างสิ่งรอบข้างสิ่งแวดล้อมธรรมชาติรอบๆตัว มีผลต่อความรู้สึกของคุณ จะช่วยทำให้คุณดีขึ้น จากสิ่งใกล้ๆตัวเหล่านี้แหละค่ะ ถามตัวเองก่อนถามคนอื่น วันนี้คุณยิ้มให้ใครแล้วหรือยัง คุณสร้างความสุขให้ตัวคุณเองแล้วหรือยัง ลุกขึ้นมายิ้ม อย่าจมอยู่กับความทุกข์นานนะคะ ทุกข์ไม่ได้ช่วยให้อนาคตคุณสดใสและสวยงาม ความทุกข์คิดไปก็เท่านั้น คิดไปก็ทำให้คุณสิ้นหวังไม่ได้สมหวังมากขึ้น หวังว่าวันนี้คุณคงจะยิ้มและมีความสุขมากขึ้น หลังจากดูคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ